ลูก
โบใหญ่มากโอเค
ปีไปไหนแล้วปีไปไหนแล้ว
เพลงไม่ต้องเพลงไม่ต้อง
น้องเนยชั่งหนักกี่ตันคะวันนี้
เอาเพลงลงให้หน่อย
เอาเพลงลง ไหวแล้วลูกปกติหนูก็น้ำหนักหลาย
ขออนุญาตนะคะ control ค่ะเอาเพลงลงนิดนึงค่ะเอาเพลงลงเลยลงเลยโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ โอเคอ่ะน้องเนยเริ่มเลยเนาะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะได้มาร่วมงานค่ะวันนี้แบบว่าพี่ๆมาให้เต็มเลยค่ะกำลังใจเนาะเป็นไงบ้าง
ดีใจ ยัง happy สนุกสนุกสนุก
วันนี้รับบทเป็นพี่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวด้วยเป็นยังไงบ้างกับหน้าที่ใหม่ของเรา อ่ะ
ตื่นเต้นมากน้องโซนกระโดดไปกระโดดมา
น้องๆโซนเราก็เลยต้องเราต้องเริ่มเป็นพี่เลี้ยงที่ดี แต่ดุน้องๆไหม เอา ดุด้วย
ดูนิดนึงดูนิดนึง
ย่างน้องไปลูก เอาตะแกรงมันย่างน้องไป
แล้วน้องเนย น้องเนยการดูแลน้องหมาน้องแมวให้ดีที่สุดเนี่ยพี่เลี้ยงน้องเนยมีเคล็ดลับอะไรคะ
แนะนำหน่อย
แนะนำหน่อยให้น้องกินอาหารที่มีประโยชน์ ดีกับลำไส้ของน้องๆเพราะว่าจะส่งผลออกมาให้สุขภาพดีออกมาถึงข้างนอกเลยถ้าลำไส้ดีใช่ไหมคะ แล้วผลิตภัณฑ์ที่ว่าถ้าเราจะเอาให้น้องๆน้องหมาน้องแมวกินแล้วสุขภาพดีก็ต้องเป็นมูชี่ ใช่ไหมนี่นะคะ
น้องเนยการันตีไหมว่ามูชิเป็นยังไงบ้าง
เยี่ยมมาก
เออ
อร่อยอร่อย
แล้ว เราในฐานะพี่เลี้ยงน้องๆอะไรอย่างเงี้ย มีเคล็ดลับไหมว่าการจะดูแลน้องๆให้น่ารักเนี่ยเราจะทำยังไงถ้าเป็นน้องเนย
ดูแล ให้อาหาร
แล้วก็ เอาไปปิ้ง
ออกกำลังกาย
ไปวิ่ง
ไม่ต้องปิ้งไม่ต้องปิ้งไม่ต้องปิ้ง
ไม่ยากน้องนะลูกนะ ดูแลอย่างดีนะคะ
น้องเนยนั้นให้ฝากหน่อยเนาะถ้าแบบว่าคนแบบว่าอยากจะดูแลน้องหมาน้องแมวให้ดีๆเนี่ยต้องใช้อะไรหรือว่าต้องให้กินอะไรหรือทำยังไงดี
นี่ ต้องกินมูชี่เพื่อให้น้องสุขภาพดีลำไส้ดีมูชี่นะคะ เยี่ยม สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วอยากให้พี่เลี้ยงน้องเนยค่ะบอกรักมูชี่ให้พี่ๆดูหน่อยได้ไหมคะ นี่บอกรักมูชี่ท่าที่หนึ่งนะ
ท่าที่สอง
ท่าที่สองได้ไหม เออรักมูชี ท่าที่สามได้ไหมคะ เออรักมูชี
อ่ะโอเค อ่ะโอเคอ่ะน้องเนยขอรอบก่อนตอนนี้เราได้ฉายาใหม่แล้ว
เออ
สาวน้อยร้อยคอนเสิร์ต เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ล่าสุดเมื่อคืนไปให้กำลังใจพี่ๆพ็อกซี่มาเป็นไงบ้าง
สนุก
ก็สนุกมาก
เก่ง
เก่ง
หนูเต้นทั้งคอน
แต่หลายคนแอบเห็นมาว่าเราเต้นทุกเพลง จริงไหม อุ้ย แล้วไม่เหนื่อยเลยเหรอ เออ
เนยให้กำลังใจใคร
ไปให้กำลังใจใครคะ
หกคนเลย
หกคนเลยโอ้
ย เป็นขวัญใจพี่ๆแล้วแหละเออ
พี่พี่หล่อไหมคะ พี่พี่หล่อไหมหล่อมาก
เนยตกลงยอมรับแล้วเหรอลูกว่าเป็นตัวจริงที่ไปเมื่อคืนไม่ใช่มากาลีนไหนบอกนอน2 ทุ่มไง บอกน้องๆว่านอน2 ทุ่มแต่ไม่ตีนะ
แล้วสรุปภาพที่หลุดมานี่ใช่น้องเนยไหม
มากาลีนลูก
ไม่ใช่ อ้าวข่าวมั่ว
ข่าวมั่ว
แต่คลิปเต็มเลยนะลูก เต็ม TikTok
ไม่ข่าวไม่ถูกฝากพี่ๆสื่อช่วยแก้ข่าวให้ถูกต้องนะคะ
ปกติน้องเนยเป็นคนเรียบร้อย เข้านอนเร็ว กินนมแล้ว
เรา2 ทุ่มเลยเหรอลูก2 ทุ่มนอน
แล้วตื่น3 ทุ่มไปคอนเสิร์ต
จดชื่อแล้วเหรอจดชื่อ
จดชื่อ
อ่ะเหลือคอนเสิร์ตไหนที่อยากไปเก็บอีกสำหรับตัวเนย อีกเยอะไหมนับนิ้วสินับนิ้วสิ
นับนิ้วนับนิ้วพอไหมพอ
พอไหมพอไหม ไม่พอ
เวลาจะไปคอนเนยเตรียมตัวยังไงลูก
ชุดเต็มชุ
เตรียมชุด
เปลี่ยนชุดเลือกชุดสวยๆแต่งหน้า
แต่งหน้า
ทำผมอาบน้ำถูบู
แต่งตัวแต่งตัว
ทำไมขั้นตอนมันเรียงจาก5 4 3
แต่งหน้า
โอ้ยเอาแล้ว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 
เอาแล้วเอาแล้ว
ต้องซ้อมเต้นไหมซ้อมเต้นไหม
แกะท่าไหม
แกะท่า
เก่งมาก เก่งเก่ง
โอเคสุดท้ายแล้วค่ะน้องเนย เดี๋ยวให้น้องเนย ฝาก อะไรกับพี่ๆสื่อหน่อย ฝากมูชี่หน่อยกับพี่ๆสื่อค่ะ ฝากหน่อยนะคะกับมูชี่นี้อย่าลืมซื้อกันเยอะๆนะคะดูแลสุขภาพน้องหมาน้องแมวตั้งแต่จิ๋วนะคะ มีคนแล้วก็มีไบโอติก
พี่แปลไม่ทันแล้วลูก
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วสุขภาพดีนะคะซื้อเยอะๆได้เลยคุ้มค่าแน่นอนนะคะโอเค
อ่ะน้องเนยนิดนึงปีนี้จะได้เลื่อนชั้นไหม
จะได้เลื่อนชั้น
จะได้เลื่อนชั้นไหม
ได้
แต่เราไม่ไปเรียนอ่ะ
เกรดออกยังละเนย
อ๋อ
ออกแล้ว
เท่าไหร่คะได้เท่าไหร่
เป็นหนึ่ง
อ่ะโอเคถือว่าได้เลื่อนนะได้เลื่อนชั้นนะ
ได้เลื่อนชั้นนะโอเค
โอเคอ่ะน้องเนย ขอบคุณ insert ขอบคุณพี่ๆค่ะขอบคุณ โอเคอ่ะขอท่าน่ารักน่ารักหน่อย in love ค่ะ in love ค่ะ love ยังไงคะ pose ค่ะ pose ค่ะ L L S ค่ะ L S ค่ะขอ L S ค่ะ
พี่เนยอีกฝั่งนึงค่ะพี่เนย
ขอท่าประจำตัวท่าประจำตัว
เอว25 เมตรหน่อยลูกเอว25 เมตรหน่อย ผมยาวผมยาวผมยาว8 เมตรโอ้โห สวยที่สุด
ยาวยาวโอ้ย
หมดแล้ว
ขอบคุณพี่
หมดแล้ว
เนยลูกมองตรงก่อนมองตรงก่อนเร็วๆ
Welcome to Star Society.